ใส่แค่1ต้นต่อ1กระถางนะคะ ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ นี่คือต้นเดียวเนาะดูระบบรากนะคะ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แนนพามาดูผักสวยๆของแนนทุกคนว้าวมากเลย ดูระบบรากนะคะ คือถ้าเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ให้ดูที่รากนะคะ รากแล้วก็ใบเนาะ ถ้าต้นไม้ของเราหรือผักของเราที่ปลูกรากสวยขาวแบบนี้นะคะ นั่นคือผักที่มีสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้เป็นผักไฮโดรที่แนนปลูกในกล่องโฟมนะ กล่องที่แนนใช้เป็นกล่องแซลมอนนะคะ ตัวนี้ปลูกมาแล้ว3ปีนะคะ กล่องตัวนี้แข็งแรงและทนทานมากๆเลย มีความหนานะคะ แล้วก็แนนจะรองด้วยพลาสติกสีดำนะคะ เพื่อให้เขา ใช้ได้นานขึ้นนะคะ ยืดอายุการใช้งานค่ะ เวลาเราจะทำการเปลี่ยนน้ำหรือเปลี่ยนใหม่ในแต่ละรอบก็สามารถเปลี่ยนถุงตัวนี้ออกได้นะคะ เปลี่ยนถุงออกได้เลยดูนะคะ ระบบรากสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ Cerely นะคะ มองผิวเผินแล้วดูเหมือนผักชีมากๆเลย แต่ไม่ใช่ผักชีนะคะ อันนี้เป็น Cerely ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ใน1กอบอกเลยว่าแต่ละกอนี่ไม่ต่ำกว่า10ต้นนะทุกคนแล้วเยอะมากนะคะ ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วปกติแล้ว Cerely เขาจะเป็น อันนี้เป็น Cerely ยักษ์นะคะ ดังนั้นปลูกแค่ต้นเดียวก็เพียงพอค่ะ เพื่อให้ก้านเขาใหญ่นะคะ เห็นเยอะๆแบบนี้แนนเสียดายนะคะ แนนก็เลยจะมาทำการแยกเอาต้นเล็กที่อยู่ด้านขอบของเขานะคะ ออกมาเพื่อทำการปลูกลงดินให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนเสียดายนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาทำให้ดูเนาะว่าทำได้ไหมนะ ซึ่งหลายคนถามแนนมาว่าทำการเพาะกลุ่มของ เซเลอรี่หรือขึ้นช่ายของเรานะคะ ที่มันเยอะมากเกินไป ซึ่งมันหนาแน่นเกินไปอยากแยกปลูกแยกได้ไหมเดี๋ยวแนนทำให้ดูเนาะ
แนนจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็น Cerely เนาะ อันนี้แนนยกออกมาจากโรงเรือนนะคะ เพื่อนดูนะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยดูนะคะ รากเต็มเลย ตัวนี้แนนใช้ดินผสมขี้ไก่ในการปลูกนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ คือรากขาวทุกต้นเลยดูนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่เขาชอบมากๆเลย เขาจะทำให้รากขาวแล้วก็ ขึ้นมากินแบบนี้แป๊บเดียว อันนี้แนนลงไว้ประมาณ2สัปดาห์นะคะ เขาก็ติดแล้ว แล้วก็แนนจะเอาปลูกในกระถาง4นิ้วสำหรับเป็นต้นพันธุ์นะคะ ให้คนที่มาสวนเนาะ เพราะว่าหลายคนที่มาสวนอยากได้ต้น Cerely ของแนนนะคะ ดูนะคะ แนนมาจิ้มไว้ สวยมากเลยอ่ะรากขาวมากๆเลย อันนี้ติดแล้วเนาะเนี่ยค่ะทำแบบง่ายๆนะคะ วิธีขยาย Cerely สำหรับใครที่เคยปลูกแล้วไม่ติดนะคะ ลองปลูกลงในน้ำในฟองน้ำนะคะ แล้วก็พอเขาเยอะๆแล้วเราก็แยกออกนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มลงดินแบบฉ่ำๆได้เลยนะคะ แล้วจะให้ดูระบบรากนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่จะทำให้รากของเขาฟูขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน ทุกต้นเลยนะคะ รากดีมากๆเลย แนนพยายามแยกเอาต้นเล็กมาปลูกเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่พีทมอสนะคะ เป็นดินผสมขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ แล้วก็แนนผสมแกลบลงไปด้วยเนาะตัวนี้นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ ลองวิธีนี้ดูนะคะ สำหรับดินปลูกนะคะแนนก็จะผสมกันไว้นะคะ เป็นส่วนของดินที่สวนแนนจะใช้ดินที่นุ่มๆหน่อยนะคะสำหรับปลูกนะคะกระถางตัวนี้เนาะแล้วก็ ดึงต้นกล้าขึ้นมาเลยนี่ ต้นกล้าของเรานะคะที่ปักชำไว้ในดินนะคะ วางลงไปแบบนี้ใส่ดินนิดเดียวค่ะข้างล่างนะคะแล้วก็เอาดินโรยรอบนอกนะคะ แบบนี้เลยหรือใครจะเอาปลูกในกระถางใหญ่แล้วจิ้มลงไปในเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้แนนเอาไว้จำหน่ายนะคะ ดังนั้นแนนจะใส่แค่ต้นเดียวต่อหนึ่งกระถางนะคะ รอให้เขาตั้งตัวได้สวยๆเนาะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเซเลอรี่ยักษ์นะคะ เมื่อโตแล้วเขาจะกอใหญ่นะคะ ตัวนี้แนนใช้แค่หนึ่งต้นนะคะต่อหนึ่งกระถางเห็นไหมคะ
อันนี้
เมื่อเราเอามาลงกระถาง4นิ้วนะคะเขาก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รากก็จะเยอะด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ ขนาดของต้นนะคะขึ้นอยู่กับกระถางนะคะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะแนนใส่แค่1ต้นต่อ1กระถางนะคะ ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ นี่คือต้นเดียวเนาะดูระบบรากนะคะ ให้ดูเลยว่า สำหรับขี้ไก่นะคะ ผักชอบมากๆเลย รากเขาจะขึ้นมากินอาหารแบบนี้นะคะ ขาวแบบนี้เลยนะสวยมากนะคะ ใครจะทำเหมือนแนนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอา Cerely มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็น Cerely ที่แนนปลูกลงในกระถาง 10 นิ้วนะคะ สวยมากๆเลยทุกคนดู เป็น Cerely ยักษ์นะคะ ดังนั้นใครที่จะปลูก Cerely ไม่ต้องปลูก หลายต้นนะคะ 1 กระถางนี่ปลูกแค่ 1-2 ต้นก็เพียงพอนะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแนนถึงต้องแยก Cerely ปลูกนะดูนะคะ เขาสวยมากแล้วก็ก้านเขาจะใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ใครที่ชื่นชอบการปั่น Cerely นะคะ สายปั่นนะคะแนนบอกเลยว่าลองปลูกดูนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ได้ปลูกยากเลยทุกคนสวยมากนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นที่อยู่ในสวนเนาะแนน
สำหรับท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบไอเดียการปลูกผักของแนน ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัว หรือว่าจะเป็นกลุ่มของผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจแนนนะคะ กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ อยากติดตามคลิปของแนนในการปลูกผักของแนน อย่าลืมกดไลค์ที่เพจให้กับแนนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แนนจะทำคลิปสวยๆนะคะ ปลูกผักสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ